ทุกคนจ้องมองผมเป็นสายตาเดียวกัน มาร์ติน มาร์ติน เซลีน่าล่ะ น้องอยู่ไหน น้องหายไปไหน
น้องหายไปไหนมาร์ติน แล้วทำไมมาสลบอยู่ตรงนี้
เซลีน่า เซลีน่าคือน้องสาวของผม เธอหายตัวไปอย่างปริศนา แต่น่าแปลก ทั้งทั้งที่ผมอยู่กับเธอเป็นคนสุดท้าย แต่ผมกลับจำอะไรไม่ได้เลย เท่าที่ผมจำได้เมื่อวานนี้ ผมพาน้องมาเล่นที่สนามเด็กเล่นเหมือนปกติในทุกๆวัน มันเป็นหน้าที่ของพี่ชายอย่างผม ที่ต้องดูแลน้องในช่วงเวลาหลังเลิกเรียน เพื่อให้แม่ทำอาหารเย็น และทำงานบ้าน รอพ่อกลับมาจากที่ทำงาน แต่ข้อเสียของผมก็คือ ผมมักจะพาน้องเล่นกันจนเพลิน หลายครั้งที่รู้สึกตัวอีกที